น้องพิงจะไปใช้นี่
ไปไปด้วยไปหมอหมอใส่ไปด้วย
ฮะ
ไปด้วย
ไปเอามะม่วงไอ้ประตูใช้มะม่วงอยู่ใช้มะม่วงคือบ่มี
บอกไป
อยู่นี่
ไม่อยู่พี่
ให้ใส่มะม่วงอยู่นี่นะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าโอ้
มาเลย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 โดยสบายดีเด้
สบายดีป่ะ เล
อเนาะ
ยไปสัน
โอ้
ให้ป๊าป๊าลงไปส่งบ่คิดคือขี่รถเฮา รถไผนี่นะ
น้ำพิง
รถงามน้องพิงไผซื้อให้น้องพิง
รถงามพิง
ที่
โอแมน พอตู้
ประตูลูกประตู
พอตู้ซื้อให้
พ่อแม่ป๊าป๊า
โดย โอเค
ทางลูกรถคันนี้หันเป็นรถที่ว่าพอตู้ซื้อให้อยู่พอตู้อยู่อเมริกาพอตู้ใจดีเด้อลูกเด้อ เอ
แล้วชื่อให้แล้วก็
อ
มากันแล้วแหละ
ซื้อให้แม่กับน้องพิงขี่ไปพาน้องพิงไปดิน
เออ
เอ้ย
บ่หมวกใส่บ่ลูกมันแดดจะ
เอาจะยืนไม่รู้ว่าขาแม่บ่ถึงนี่
นั่งเวลานั่งสั้นเพิ่นบ่นั่นบ่ล่ะ
ป๊า บอกใจเนาะ
ไม่ใช่ก็ย่างหมด ขาบ่ถึงนะ
หือ
บ่ถึงนั่งงงเลย
ให้ ให้เพิ่น
ยืนน้องล่ะยืนแม่ขาแม่บ่ถึงเออยืน
ยืนลงยืนลูก จังหน่อย
แล้ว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 จังนั่งเพราะว่ามันปุ้งก้นเลย
ขามันสินั่น
ป้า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  ไปก่อนเด้
เออเจ้ายืนเอาลูกเจ้ายืนเอา
อ พาน้องพิงประดิษฐ์น้ำป้าก่อนเด้อป้าป้า เออ เอาลูกอ่ะเดี๋ยวไปชูเอ้ยกินนะหมากกันเนี่ยอ่ะหมากกับขนมเนี่ยอ่ะ มึงช่วยอ่อนไป โอ้พี่ นี่ หมาก มาให้มาหางานมาให้ป้า พิง ยังพักกันเห็นยังนี่นะ โอ้ โตอาชีพทำมา ม่วง หางานมาให้ ถามน้องพิงเอาม่วงไพ่เอาให้อะ
ม่วงแพ้ให้นี่ลูก
พิง พิงไงมาบอกป้าด้วยลูก
ม่วงแพ้ให้นี่
ไพ่เอามาไพ่เอาให้ม่วงนี่
ฮะ
มาบอกพี่มาบอกพี่ป้าเราไม่ได้ยิน
ไปก็
ลุงใหญ่ลุงงานไหน
ลุงใหญ่ลุงวันบอกโอ้ยขอบใจเด้อ
<laughs>
ลุงใหญ่ฝากมาบ่
บ่เพิ่นให้เฮาไอ้ได้แต่เฮาไปดิน
วันนี้บ่
แม่น ได้ได้ กินบ่ทันเพื่อนก็มีอยู่ได้มาให้เจ้า ครับถามว่าเอิ้นไปให้ป้าเนาะว่าเออเพิ่นว่า
ไม่ป้าไม่นอกเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมันเย็นให้มันบ่ม
เออโต ไปมาช่วยกินพี่ลูก เอ็นหน้าก็มาดินพี่นี่ เอ็นหน้านี่
ปฏิบัติปะ
อ่า
ปะปะ ปะปะปะ
หืม
เป๊ แม่ลูกไปดิวัดเด้อ
เอ้ยสิลงดินวัดได้ดุจะสิลงเบื่อยป่ะ หึ
ไป ย่าไปเล่นวัดเด้อ
ให้เอ้ยถือลูก เบิ่งน้องกุ้มอยู่บ่ลูก หึจะเบิ่งน้องกุ้มอยู่บ่ ป้าป้าแม่เราไปลำป้า จะได้แม่ขึ้นมา พาเด็กๆดินวัดก่อน น้องเด็กดินวัดก่อน เอาเปิดทำนั่นเลยลูกเปิดทำนั่นได้ กินน้ำกันกันเบ้ยแบ่งกันพี่น้องเดียวกันเบิดนี่
ค่ะ
เออเจ้าบอกรถถีบเจ้ามา ให้เอ้ยกินแม่หมากนะ ให้เอ้ยนะลูกเอ้า <laughs> ผู้ประเด็นอยู่ห้องผู้ลูกปะประเด็นอยู่ห้องผู้ปะเอ้ย พี่พี่พี่ห้องผู้ รถถีบต้องพิงบ่ได้มา อืม มาทูจ้า พี่น้องทั้งพี่น้องทั้งพ่อน้องพิงดูหลานทั้งพ่อน้องพิง เออส่งเจ้าคือขึ้นมานั่นนั่งนะ ส่งเจ้าขึ้นอุ่นลงไง <coughs> อืม
ถอนให้น้องน้ำผิงตอนนั้นเด้อ
ฮะไออ่อนซ่อนได้ว่าไออ่อนนี่หมากเลยใส่กระตานี่ลูก
นี่
ใส่หมากนี่มะ
เอ้ยมาวันนั้นค่ะ
เอาใส่กระตาลูก มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ขาไทยเป็นน้องชุดบางนางหันกองเด้อ
<laughs> โอ้ไปเลยไปใช่นะลูก
น้องยังเห็น
<coughs> โอ้ไปแล้ว <laughs> อืมหิวหมากไปเลยหิวโชว์ชิวหมากเอื้อยกินน้ำมันนะ เอาลูกมาไม่ถือไหม อืมจะขึ้นไปใช่ลูกบนนี้มีบ่ป้าพาไปดินอยู่ผุนป้าให้ดินห่มม่วงผุนป้าเอ้ยป้า ป้าลูกป้า ห่มต้นไม้ผุนป้า อืมดินอยู่ห่มผุนป้าผุนนะห่มผุนนี่ห่มนี่ห่มนี่อ่อนได้พาน้องมาขี่พี่อ่อนได้ เอาห่มพี่นังพี่มาห่มพี่
มา
โอ้หมักน้ำใย ยังบุสุก
เอ้ยเอ้ยอย่าวางรถนะ รถอะไรหนึ่งอ่ะ
มาลูกว่าแม่หิวไหมมา โอ้ บกล้าปล่อยเพิ่นมา อย่าว่าเอื้อนเอื้อยเบิ่งบ่กุ้มอย่าเพิ่นปีนขึ้นบันดกบันได โอ้อันนี้ก็ แล้วแล้วเนาะ ทางกุฏิจัว แต่ว่ายังบ่ใส่บานยังบ่ได้ใส่บานเฮ้ยพี่น้องเอ้ย อ่า
พิงพิงไปอยู่มองไหน
กินน้ำกันลูกล่ะเอ้ยกินน้ำกันลูกวางลงวางลงวางลงฮะ
คนไหนคนไหน
เออป้าไว้ลูกล่ะป้าไว้แพงคนไหลน้องผิงจะแพงคนไหล
คนไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าแพงแม่บุญ <laughs> แพงแม่บอกแพงแม่น่ะเอ้ย
อาพิมพ์แค่คนไหน พิมพ์แค่คนไหน หากเอาเมเดอร์ พิมพ์แค่คนไหนไม่ตาเอาตัวคนได้อยู่เนาะ
มา โอ้
โคคาขี่แล้ว พิมพ์เอาคนไหนพิมพ์
อ๋อหมดได้อ่อนได้ก้อนหนึ่งนะหมดหมดแดงน่ะ
น้องเอิญ เอิญไม่ได้ผิดเลย
อืม เอออย่าไปพูดดู
มาแล้วถึงนั่งค่ะเอ้ยเด้อเกิดอยู่นี่เกิดไปปิ้งกันทีมแพ้ไปไป เอ้ยขอไปเล่นกันเด้อ
อ่าอ่อนอ่อนหมดพิงพิงดูไว้ดูหมดหมดแต่มันบริกัดหมดนี่นะ เป็นหมดไว
มาเด้อเด้อให้ไปนี่ เอาไปเลยพูด นี่ กินดูจ้า
ดีบ่
เชิญเลยมาดิ ขี่ตามทุกคนไป
แม่เตอร์ลำหน้าหรือว่าแม่เตอร์นี่
อาเจ้าเอ้ยมานี่จะเข้าไปหา
อืม อืมทุจ้าลูกล่ะทุจ้า ทุจ้า โอเค <laughs> ไปเอ้ยชอบได้บ่ลูกนะ อืมคอยดูเด้อ
จับเด้อ เฮ้ยเจ้าขี้ขี้เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสิให้อันน่ะ
เด้อ
อะตุ
เอ้ย
<coughs>
เออจับเอื้อนี่
มันไม่มองเหยียบเลยนะ มันไม่มองเหยียบ
โอ้ย
<coughs>
นะ พี่นั่นมานี่แหละย้อนจะเอื้อปะนี่
ม่วนเลย อ๋อเย็นอยู่เรินวัดพี่ อ๋อ ดิน กับเอื้อย
จับเด้อ ตอนจับข้างล่างโอ้ย
น้องย่านลูกย่านหรอกน้องย่าน
เออพี่พี่พี่นอนตาพี่พี่พี่ขึ้นพี่ขึ้น
<laughs>
พี่ในบ้าน
สามคนนี่ซ้ำกันยังเดี๋ยวจะต้องพิงน้อยก็มู รอบไหมลูก
ได้ขึ้น
อ้าว <laughs> เริ่มแล้ว
นั่งลง
มาแต่เวียกกะพาดูลูกสาวฮอดินคือเก้าเฮ้ยพี่น้องเอ้ยมาดินอยู่เฮือนป้าวันนี้เนาะพาดินอยู่เฮือนป้าแล้วเพราะว่าดินอยู่เฮือนป้านี่มีอยู่เรือนวัด เพราะว่าใกล้วัดได้เฮือนป้านี่ แล้วก็ถ้าเอื้อยเพิ่นเอื้อยไปเมื่อให้เมื่อหน้าก็แม่นเพิ่นก็สิมีเอื้อยดิน ดินกับเอื้อย สิมีสามคนเอื้อยสามสี่ทั้งอ้าย แต่ส่วนใดหันเอื้อยก็สิไปหน้าเนาะส่วนใดเนาะ สิไปหน้าค่ำสักหน่อยก็เจ้าก็ไปหน้านี่ตอนเว้นนี่มาอยู่น้ำไม่ตู้ เป็นงานไรเอื้อย อืม
งอนให้น้องดีๆเถอะ เอ้ยบางทีดอกไม้งามๆเอ้ยอุ้ยดอก เอ้ยบางทีดอกไม้งามๆกลายเป็นดอกไม้เหี่ยว เอามามา
ถีไว้อ่อนกับตีนชิรุดแหละ อ่อนเนาะ
เอาขนมออกให้ครู ย่าพี่ไปรถ แป๊บเดียวเอ้ย
อืมเดี๋ยวน้องพิงที่ท่านเอื้อยแล้วน้องพิง นายกกัน พิงเอ้ยบ่ไรเอื้อยก็อย่าลูกเมื่อยลูกมาถ่าเอื้อยอยู่ห้องมีลูกไว้ <coughs> เอ้ยบ่ขึ้นลูก บ่ขึ้นเด้อบ่ย่าให้เด้อย่าตาให้ได้
ต้นนิ้วเด้อคืออยากมีต้นนิ้วเด้อ
เดินตามเอื้อยคิวที่เมื่อยแล้วเพิ่น <laughs> ไปเหี่ยวกัน เอ้ยอ่อนเอ้ยอ่อนน้ำฮอตชิบบ่ ฮะ แม่นเอ้ยเอ้ยจ้ะ
ได้
ลองนับมึงดูสิชื่อขนมนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออน้องพิงเด้ ไปไปสิชื่อขนมให้กินไหมลูกไว้ เอ๊ะ
มาช่วยชีพพ่อไพ่ชิคหน้าเซเว่น
บอนับนับหนึ่งนับหนึ่งชีพมึงดูบัดนี่ นับไว้ลูกไว้ ไปไปแม่ไปซื้อขนมมากินได้บ่อายบ่อายลูกบ่เขิน นับนับมึงดู
หนึ่งค่ะ
เรือน้องพิงนับบ่เป็นเนาะเอ้ยเนาะ ได้กินแต่เอ้ยเอ้ยคนเดียวขนมรสในนี่
ถ้าทำไม่น่าก็ถ้าทำไม่น่า
เออถามมีหน้าเบิ้งบัดนี้มีหน้าเอาน้ำฮอดบ่สิบบัดนี้
นี่นะนั่นเออนะพอเจ้าแล้ว
ฮอดบ่สาว นับมึงดูน้องพิงนั่งเชิงข้างเอ้ยเอ้ยมึงดู นั่งนั่งที่นั่งที่นับมึงดูอ่ะ กินนี่เขาหับน้ำฮอตชิบแล้วชิบแล้วไปยังบัดนี่
สิบหกเจ็ดแปด
<coughs> ฮะ
แหม
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาม
เดี๋ยวเก่งเก่งเอ้ยเอ้ยน้องพิงนะลูกนะมึงดูค่ะ อ่าน้องพิงบอกเก่งเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
ไอ้อ่อนด้วยนี่ เอาไว้เมื่อซื้อขนมให้กินนี่ เอ้เขียวไม่ใช่อ่อนนะ
แถว
ยิงลูกเขียวนะ
แถวแถวเฮียแถวเฮีย
เขียวเหี้ยเอ้ยได้ออกได้เอ้ยนะอ้าเอ้ยพิงเอาลูกเขียวจ้ะนะ ยิงลูกเขียวจ้ะนะ เขียว
แถวเรือ นี่น่านับอยู่ อุ้ยของไอออน
<coughs> โอ้ยอยู่กับไอเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่ะไอมาลองนับสิบก็ได้หกสาวก็ได้ สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่านเอ้ยกับฮอตชิปเอ้ยอ่อนบ่ไล่บ่เอ้ยอ่อนนี่
อ่ะหกสาวบัด ฮะ สาวอุ้ยไปเลย เอาไปขึ้นไปเถอะ thank you เดี๋ยวเอ้ยมาเด้อ
เปียกหมดแล้ว ดึงตัวที่ไปดู น้องพิงบ่เห็นหมู่บ่กล้าเว้าน้องพิง
ลุกเลย เออพูดไปพูดนะวะ
เนี่ยเลยเกิดบ่รุดบ่ ก็มีดอกเดียวเกิบนะ
เฮียเลย
เฮียละ นอน
ก็นี่อยู่หันนะออน หันนะ
อืม เอาเกิบป่าลูก เฮ้ย
คือว่าเธอทีพี่สีอะบอก
โอ้ย
ให้มาโกโกวาวะ
เอ้ยนี่เอิ้นสบุญเอิ้นป้า อันหน้าก็เอิ้นไม่เท่าเอิ้นสบุญอ่อนก็เอิ้นไม่เท่า ได้เป็นไม่เท่าคนแล้ว
เอ้ยเอ้ยญา
เอิ้นป้า เอิ้นป้าบุญเจ้าน่ะเอิ้นตู้หญิง
เอ้ยเธอแม่เธอเอ้ยมานี่กัน
เลยก็ยัง
อืม
เพียนเพียนเพียนดูพูดอะไรเพียนเลย เพียนเพียนนะมึงนะมี เพียน
เพราะว่าพ่อเฒ่าพ่อเฒ่านะของวัดนานี่เป็นอ้ายของวัดทองมี แต่พ่อเอ๋ยนี่เป็นน้องเป็นเป็นเป็นน้องชายพ่อน้องพิง พ่อเอ๋ย
ให้มากูก็ว่าปะ มึงดิมถ่ายอ่อนนะ อ่ะเอ้ยยืมใส่หมากูก็ว่า
เพียง
อ่ะมันก็บายไปได้กูก็บานะ
เด้อ
ใช่ไปได้
พี่นะ
เฮ้ยเอาโกบา
อุ้ยจะไปก่อนค่ะก็มาทางบ้าน
น้องพิงเฮ็ดเป็นบ่โกบาลูก
กันบ่ กันบ่ กูก็ว่าก็จะ เออเออไปก่อนก็ตัวไปก่อน
อืม
ก็ก็ว่าโจไปปิดตังกัน
ล่มไหมลูกล่มเด้อล่มเด้อ
ตัวโดยสีเฮีย
<laughs> เห็นยังดิดยังดูนะดิดยัง
โกวาโก
ฮะ
เซเมียสมิตา
เออ
โกโกวาโกเซเมียสมิตา
ดิน เอ้าเบรกมาทัน
ไปอย่ามาเรียก โกโกวาโกเซเมียสมิตา
<laughs> พิง
เก่งโกโกวาโกปัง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 เย้
อ่า น้องพิงน้องพิงห้องเป็นบ้านน้องพิง ลูก
ไปโพน้อย ไปเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ยอยากพูดว่าไหวโพน้อยอยู่ไหน
เฮ้ยโกบ้าน่ะ
เอ้ยอยากพูดว่า
โอ้ยเรือแต่เรือแต่นลูกหลานแม่
เนี่ยเอ้ยไหวโพน้อยเฮ้ย นี่ไหวโพน้อย ไปหามือมันก่อน
ไอ พิงพิงเอ้ยเจ้าดินน้ำเบื่อได้แม่ขึ้นเฮือนป้าก่อนเด้อ เดี๋ยวให้แม่ใช้ไอชินขึ้นลงมาดินน้ำเด้อ
นี่ได้แล้วเอ้ยสามอัน
เฮ้ย <laughs> แน่น้องพิงช่องเป็นอยู่ว่าบัดนี้ถือคิ้วน้องพิงเลย
เอาไปเอาไป
เออ ไอออนไอออนได้ออนห้องเป็นได้แล้ว เออ
ตัวว่าตัวสีเพีย เร็ว
เฮ้ยนะยังไม่ได้ห้อง ไปไปไกลแท้ลูก
นี่นะเดี๋ยวจะบ้าไปแม่ ตัวก็ว่าตัวสีเพียสีเฮ้ย
เฮ้ยหยุดน้องพิง
เจอหน้าคุณ
<laughs> โอ้
คุณ
เล่นท่าเรา
แต่ก่อนเกิดมีหน้าคุณ ไอ้น้ำเว้ยมีหน้าคุณ เกือบเลิก ตัวสีเพียสีตา เอ้ยมัน <coughs> มาแม่ พี่พี่น่ะ
มาดินน้ำเล็กน้อย
เอามาเลย
อยู่วัด เอ้ยกินน้ำกันดูขนมอันหมากนะแก้เด้อ
เอาอันเด็ดไหม ลงมามา
อย่าได้ลูกเอ้ย
เอาเอ้ยไปไปโกโกวาด้วยกัน
แบ่งกันแบ่งปันกันลูก
ไปมาเอา
ไปเอา โอ
ไปเลย้
เอากองเขากับพญานาค
ไปเลย
ที่มีทางพระคุณใหญ่
ไปพักแม่น้องพิงไปก่อนเลย
ช่วยสร้างเนาะ และมีรายชื่อ
ไปเลย
แต่ละอย่าง เพื่อจะได้ถึงขั้นนี้ก็ได้ย้อนทางพระคุณใหญ่เพื่อพี่น้องเอ้ย เขามีพลังพระคุณใหญ่ทางเฮากะทางบ้านเมืองเฮากะจักสิได้สำนี่ด้วยบ่เนาะ โอ้ แล้วเราผีห้องเป็นอยู่บ่ลูก <laughs> เฮ้ยก็ไปห้องวัดดิ
วันนั้นพ่อจะเบี้ยวนะที่ได้พ่อจะจะเบี้ยว มาเร็วเร็ว
อืม
มา นี่ นี่จับนี่จับตานี่
เฮ้ยน่ะไปไหนเอ่ยนะน้องห้องนะก็ว่าน่ะเอ้ย
เอ้ยมาเฮ็ดตัวเอ้ย เร็ว หันไปเบิ่งพุ่นก่อน ตัวเริ่มโดนตัวหันไปทางพุ่นก่อน
ปะปะปะเมื่อปะ
เป็นแบบนี้ได้วะ บ่ได้ไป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 
พอก่อนถ่ายเอ้ยก่อนลูก ไปเมื่อพร้อมกันลูก อย่างป้าเอื้อยนะ แล้ววันนี้น้ำผู้สาวแล้ว มาแล้วเมื่อแล้ว นี่ก็เพิ่งประปดไว้ด้วยเนาะตั้งแต่บุญกองบุญมบุญบั้งไฟ ไปออกก่อนไปออกก่อนปิดเด้อ
ไม่ได้ออกตอน
ไปออกก่อนไปออกก่อน
พ่อ
ป่ะป่ะโอเคคลิปนี้กะ ที่ประมาณนี้
โอ้ย
เอาเอาเอาส่งเอา โอ้ ตาตีบย่างก่อนหมูเลยตาตีบไว้ดี ยังไปตู้จะเห็นหน้านะ นั่งคักแท้
นั่งเลย
เอ
ฉันนั่ง
อ
บ่เจ็บที่ได้ได้ได้
นั่งเจ็บคักจะดี
นั่งเจ็บกับเขานั่งเตียงจึงลุกได้
จะปลูกยังนะ
อันนี้
โดย
อัน บักเดือยแล้วอันนี้ผักบัวแล้วน่ะ
อืม
ผักบัวบัวเหลืองนั้นเอาตู้โซนน่ะ ปลูกยามนี้จึงได้ ถึงว่ามันมันเปื่อยไปได้ <laughs> เปื่อยไปได้ เมื่อไปหน้านะแม่จักเทื่อบ่
ไปเขานะ
เออ
ไม่ไม่ได้ไป
เออ
แต่วันบ่าวเพิ่นดำหน้าก็สิไป
เออเพิ่นไม่ได้ว่านคือบูบ่
วานอยู่แต่วานไม่ได้บ่ตู้เอ้ย
ไรดำเนี่ยติ
โดยไปลำแน่
แล้วไผแล้วแม่ไผก็ได้
ยันวานบ่ได้เข้า
เออชาวชาวเพิ่นคือการให้
วานวานวานแต่ให้ไง
เออ ให้ไงก็ได้ดำได้ขาได้
นั่งคักอยู่ดี จะปลูกเองบ่ลูกลูกหลานปลูกผักหญ้านี่
เต็งนี่แหละกู
ตาโต
เอาเต็มมาแล้วตะกี้ลกแหละมันเป็นหัวพักเป็นหัวเต็มก้นไว้เลย
ปลูกขายบ่
เออขายแล้วว่าหัน มัน
อืม
เขาที่ชื่อไปปลูกกับขายอยู่บัดเดือนเจ็ดนี่แหละเขาเดือนแปดเดือนแปดนี่
นั่นไงนั่งเรือเถอะทะเนาะ
เออ
กว่าคนแข็งแห้งอีกแล้ว
เออเฮ็ดนั่งเฮ็ดได้หน่อยนั่งเฮ็ดเป็นนางขับได้นั่งอยู่บนเก่านอนอยู่เก่านั่งขับได้
อืม
ง่ายเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เห็นไหม
มันจังคำไว้เนาะ
เออคำไว้ได้ได้เฮาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ให้
อืม
มักชลีเพิ่นชื่อมากินไปหันโอ้ยขลอไปขลอแล้วมันชักปลูกใช่ใช่น่ะปลูกเพิ่น
ออกเชยเนาะ
เออออกแล้วมัน
โดยโดยโดย รถได้ดู บ่มีตู้ปลูกผักเลยดูกินได้น้ำนะ
อยาก
ป้าป้าป้า ป้าดิป้า ป้าเมื่อป้าลูกป้า แมน เด้อรถเด้อเด้อรถไอ้ายเด้อป้าป้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอให้พี่น้องป้าลุงเนาะอ่ะน้องพิงสบายดีป้าลุงนะดุ พิงเอ้ยสบายดีป้าลุงนะดุ พิงกี้
เอ๊ะไป
ให้ให้งามให้งามป้าลุงยังบ่เห็นเอ้ยอ่อนวังให้งามดูเห็นไหมเห็นไหม
ไปดู
โดยไอ้อ่อนได้สะ
สบายดี
โดยป้าไปแล้ว